ถ้าดูแล้วชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
สนับสนุนได้ที่ Wallet ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ กับช่อง Mister WutX ทู นะครับผม กับเกม Ark Survival Evolved โหมด BRUTAL อีกเช่นเคยนะครับผม ก็ที่พี่หายไปก็คือพี่ไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลนะ เออ แม่พี่ป่วย ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะทุกคน ตอนนี้พี่ก็ปรับภาพเป็นภาพสวยขึ้นนะ เออ ดูดิ ก็จะสวยงามขึ้นนิดนึงนะทุกคน เออ พี่ก็เล่นภาพกากอยู่ตั้งนานนะ วันนี้พี่ก็จะออกไปล่า raptor นะทุกคน เออ มี raptor ขี่กันดีกว่า เออ แบบตัวกินกินเนื้อ เออ ในบ้านพี่แบบไม่มีตัวกินเนื้อเลยนะ แบบที่เราไปจับกันในคลิปนะ เราจับแต่ตัวกินพืชนะทุกคน วันนี้ต้องได้ตัวกินเนื้อสักตัวหนึ่งนะ ขอ raptor แบบเวลสองร้อยห้าสิบ up อ่ะ เออ น่าจะไหวอยู่ ตอนนี้หา raptor ให้เจอก่อน เอาเจอแล้ว แต่ไม่รู้เลเวลมันจะเยอะหรือเปล่านะทุกคน สองตัว อ้อ ตัวหนึ่ง สิบห้าค่าเลย เฮ้ย ไททันว่ะ โอ้โห ด้านนี้ก็มีอีกนะ เห็นมันขึ้น อ๋อ นู่นๆ อยู่ตรงนู้น เลเวลเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบ โอเค เฮ้ย อย่าติด ไอ้บ้าเอ้ย รอมาด้านนี้ก่อน โอเค พาสซีฟแล้ว อ่ะ มัน มันไม่ตามพี่นี่หว่า โอ้ หมายหนู อ่า ไปตามพาราซออีก โอ้ พาราซอเดี๋ยวข้าช่วยเอง ป้าบ โอเค ติดกลับเราแล้วนะ ป้าบเข้าไป ป้าบเข้าไป อ้าว ตายไอ้บ้า เฮ้ย มันธนูเราแรงเกินนะทุกคน ต้องเข้าใจด้วย โอ้ sorry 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 ธนูพี่มันแรงเกินนะ ไอ้บ้าเอ้ย ทำไงล่ะเนี่ยทีนี้ ธนูมันแรงเกิน ธนูเทพด้วยไงเออไปยิงหัวอีกโอ้โหสามดอกร่วงเลือดเจ็ดร้อย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนาะ เดี๋ยวขึ้นดูด้านบนเลย โอ้ยแมลงเยอะมาก ด้านนี้จะมีตัวอะไรเปล่า มันจะเจอวะ อ๋อนี่ไงด้านล่าง เวลเท่าไหร่วะ หกร้อยหกสิบห้า เราไม่เอานะเราเอาสองร้อยบวก โอเค เอา เอา ทดลองหอกใหม่ละกัน นี่ห้าวห้าว มันนึกว่าพี่อ่อนไงเออ มันไม่รู้ซะแล้วพี่นะของจริงแล้วนะ โอเคถือไฟก่อนดีกว่าเริ่มมืดแล้วนะ เราจะเจอหรือเปล่าวะ raptor อะ ด้านนี้ก็มีนะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน หายาก มันหายากนะตอนเราอยากอยากเจอมันนะเออ ตอนพี่ไม่ต้องการเจอมันโอ้โหไล่ตะปบตูดพี่โอ้โหเจอแล้ว เวลสามสิบเดี๋ยวช่วยนะ เดี๋ยวช่วยส่งคอให้อ้าวตายคู่เฮ้ย quest เสร็จ ลืมดูทุกคน โอ้โห ข้ามซะแล้ว ข้านี้แก้แค้นก่อน นี่ level up เออบ้าจริงนะทุกคน พี่ลืมไงลืมดู quest โอ้โหเสร็จ quest ซะงั้น ไม่เป็นไรหากันต่อ เราเดินมั่วเอาก็เจอนะด้านนี้น่าจะมีอยู่ จะมีหรือเปล่าวันนี้ รู้รู้สึกภาพมันจะไอ้นี่นะ มืดนะเออเราลืมปรับภาพโอ้โห โอ้สว่างขึ้นมานิดนึง นี่ไง raptor เออ หายากจังนะตอนต้องการเนี่ย เล่นกับตัวอะไรอยู่ mod shop สองร้อยสิบจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ เอาไม่ใช่ดูไปดู mod shop อืมด้วยแล้วกัน โอ้มันไม่มีตัวไหนที่สูสีกับเราเลยวะ เรื่องมันน้อยเกินพวกนี้ ไอ้นี่อะไรวะไอ้นี่อะไรไอ้นี่อะไร โอ้โหมันห้าววะ งานเข้าเลยทุกคน Raptor พี่โอ้โห ทำไงดีวะทุกคน งั้นเดี๋ยวพี่วิ่งอีกสักแป๊บหนึ่งนะแถวนี้แหละถ้าไม่เจอเดี๋ยวก็ เดี๋ยวพี่จะตัดนะเออเราเสียเวลาเกินไปแล้วเออ วิ่งหาอยู่หายากจัง มันหายากมากนะตอนต้องการมันเนี่ย ตอนนี้เวลเท่าไหร่วะ สี่ห้าทาปิงจารา กระโดดกัดอืมไม่โดน ปินไวเกิน อืม ไม่น่าเจอแล้วมั้ง งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เราไปเจอแบบตัวที่โหดๆเลยนะเออ อย่าวิ่งแบบ โง่ๆนะแบบหาแบบเสียเวลานะเออ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เราเจอ raptor กันเลยนะทุกคน ตอนนี้พี่ก็ได้เจอทีเอ้ยไม่ใช่ทีเล็กดิ raptor เออ แต่ไม่รู้ไปไหนแล้วนะ เมื่อกี้มันไล่พี่มาอยู่เลยนะ เฮ้ยตัวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ตัวนี้แหละ เอาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ขอเคลียร์พวกนี้ก่อน มันตามพี่มาเปล่าวะ โอ้ยไปเล่นกับตัวอื่นอีกโอ้เดี๋ยวก็ตายอีกไอ้บ้าเอ้ย เล่นกับตัวไหนอีกวะน่ะโอ้ เอาเรื่องใช่ปะเอาเรื่องใช่ปะครั้งนี้พี่จะไม่ยิงหัวเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่ล้มว่ะ อ้าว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 ล่วงสิบดอกรู้เรื่อง
Okay.
ถ้าเราจับมันได้บวกมาอีก ร้อยกว่าเวลเป็นเวลสามร้อยกว่าก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้กากแล้วก็ไม่ได้โหดอะไรเวอร์วังไปนะ พอประมาณพอพอพอประมาณนะตัวนี้ ไข่ตัวอะไรวะขโมยก่อนเออ ปาบขโมยมา ขึ้นสัตว์ก่อนเออ เฮ้ยมันหนีตัวอะไรมาวะ หนีตัวอะไรมา เฮ้ยอ๋อนั่นเป็นดีโลดีโลดีโล เดี๋ยวพี่ไปเอาเนื้อน่องมาก่อนแป๊บนึง ที่ตัวมีเปล่า ที่ตัวมีอยู่น่องเดียวนะ น่าจะได้มาจากไอเคเมื่อกี้นะพี่ฆ่าไอเคมาด้วยเออ แถวนี้ก็มีไอเคนะเออ ไม่ใช่แถวป่าไอ้นี่อย่างเดียวนะ เอ้ยได้เนื้อน่องมาแล้วเอ้ยกอมปี้กอมปี้ ตัวเล็กตัวเล็กแต่ห้าวตัวเล็กแต่ห้าว เราจะมี raptor ในบ้านแล้วนะทุกคน น่าจะเอาเรื่องอยู่แหละ raptor ตัวนี้นะ ที่รู้ๆตอนนี้พี่ต้องถอด ถอดหมวกก่อน เอาอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหถอดหมวกก่อน มันร้อนเกินนะทุกคน ถอดเสื้อด้วยก็ได้ เออ โชว์ซิกแพคซะบ้างเออ ตัวนี้เป็นเพศ เพศผู้อีกแล้วว่ะ โอ้โห บ้านเรานี่นิยมเพศผู้กันจ้าง เพศเมียมีมีอยู่ตัวเดียวมั้งที่บ้านอ่ะก็ก็คือพาราซอนะ ตัวเดียวเลย ออกไข่ให้พี่ทุกวัน อุ้ยโอเคตื่นแล้วนะครับทุกคน เป็นสามร้อยสามสิบเจ็ดกันเลยทีเดียว ก่อนอื่นใส่ที่ขีด ป้าบเข้าให้ แล้วก็นี่ก็ ให้มันป้องกันตัวเองไว้ด้วย เผื่อมีตัวอะไรมาโจมตีนะครับ ส่วน status ก็ถือว่าโอเคนะ stamina หกร้อยเจ็ดสิบ เลือด สองพันสี่ร้อย แล้วก็ damage สี่ร้อยแปดสิบ นะครับทุกคน เฮ้ย speed ก็ถือว่าไวอยู่ T-Rex เอ้ยไม่ใช่ T-Rex โอ้จะออก T-Rex อย่างเดียวเลยนะ raptor มันกระโดดไม่ได้เลย เฮ้ยมันกระโดดได้นี่ อ้าวมันกระโดดไม่ได้ซะแล้วเหรอ หรือมันกระโดดไม่ได้อยู่แล้ววะ เฮ้ยเมื่อก่อนพี่จำได้มันกระโดดได้นี่หว่า เอาดิเอาดิเอาดิ พี่ห้าวอะครับ โอ้ยแต่งสามเขาว่ะโอ้ยสามตัวซะด้วยโอ้ จะไหวหรือเปล่า นี่นี่ จะไหวอยู่ป้าบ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 แตกหนึ่งโอ้ยตัวนี้สามร้อยกว่าโอ้โหโหด ขาดไก่ก่อนแล้วกัน เอ้ย โอ้ยสี่ตัว โอ้เยอะชิบหาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้โหดตัวนี้โหด นี่นี่นี่ขาลูกกระจอกกันก่อน มาหนึ่ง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  มาดิมาดิก็ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะ นี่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 คิริคอนคิริคอนแบบโจมตีรัวๆนะ นี่นี่ นี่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  นี่ โอ้โหกว่าจะตาย โอ้โหได้เนื้อมานิดเดียวเองนะทุกคน ทำไมมันฟาร์มเนื้อมาน้อยจังวะเฮ้ย นี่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 ตะปบไม่ได้ซะด้วยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไล่กัดไป โอเค ไปหาเหยื่อกันต่อเออ ใครจะเป็นเหยื่อของเรา เอ้ยนี่นี่ไงมันกระโดดได้แล้วเมื่อกี้บั๊กนะทุกคน เออพี่ก็ว่าอยู่ทำไมมันกระโดดไม่ได้วะ เอาแก๊งคอมปี้ นี่ นี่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  โอ้ก็ว่าจะฆ่าโดโดซะหน่อย สงสารมันนะเอออย่าไปทำร้ายมันเลย อุ้ยเลือดสามพันอยากลอง โอเคโอเคโอเคมา สามพันแล้วไง ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะทุกคน ปาบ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  ปาบเข้าไปเออ มา อุ้ยถือว่าแรงอยู่นะ แรงอยู่แรงอยู่ มาด้านนี้บ้างมีตัวอะไรให้เราฆ่าบ้าง หลังวีเวอร์แถวนี้พี่ขโมยไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวรี stamina ก่อนระหว่างรี stamina ก็รีเลือดไปด้วย เวลนี่อัพช้ามากนะ แต่ไม่เป็นไร เวลเดิมๆก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถือว่าเล่นได้อยู่เออ มีตัวอะไรให้เราทดสอบ damage บ้างวะ แถวนี้มันมีแต่เต่าเหรอวะ เฮ้ยถามจริง มีแต่เต่ากับพาราซอวะ นี่มัดจับก็ได้เว้ย ตะปบ ปาบ แล้วจังหวะนี้ตะปบ โอ้โหตีช้ามากนะตะปบ เลือดโคตรเยอะสองพันเก้า ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนจะหนีไปไหน เฮ้ยพี่จะไหวกับสไปโนป่ะทุกคน เดี๋ยวลองดูลองดู ไม่ลองไม่รู้นะทุกคน ขอฮิวเลือดก่อน พี่อะไหวอะแต่มันอะจะหนีนะ โอ้ยมันจะตายแล้วนี่หว่าโอ้ หนีไปไหนกระจอก ขอฆ่าหน่อยได้เลเวลเยอะมากนะถ้าฆ่ามันได้นะ ไล่ดิไล่ดิเออ โอ้ damage พี่เบาไปเบาเบาเกิน โอเคบอกแล้วจะได้วิวนะ เฮ้ยเราเจอเพื่อนนะทุกคน มันคือ raptor มันเราแต่เราสายพันธุ์โหดกว่า เราต้องไปช่วยพี่เต่า ป้าบดิป้าบดิป้าบดิ ป้าบกันแล้วให้เออเต่าถอยถอยถอยพี่ช่วยเอง อ้าวเต่าตายเฉยโอ้โห บอกแล้วอย่ามาขวางพี่เฮ้ยเพื่อนมันมา ตะปบป้าบนี่นี่ใครตะปบก่อนก็ชนะไปนะไอ้หนู นี่นี่ อ้าวหนีหนีหนี หนีทำไม โอ้พี่มันโหดเกินดูดิมันหนีเฉย จังหวะนี้ต้อง up damage ก่อน ขึ้นมาน้อยนิดแต่ก็ขึ้นนะทุกคน เฮ้ยคอมปี้คอมปี้ นี่นี่ตัวก็จิ๋วนะเออแต่ใจมันไม่ได้เล็กไปกว่าตัวมันนะเออ ใจมันสู้เว้ย ไปตรงนี้ตรงนี้ ป้าบ โอ้ตายเลย มีตัวอะไรให้เราฆ่าอีกบ้าโอ้โหไม่มีเลยว่ะ มีแต่พวกกระจอกก็ก้อยนะ ตอนนี้พี่ก็ เลเวล เลเวลตัวละครเฮ้ย เลเวลสามสิบสามเลยนะทุกคน อัพก่อน เชี่ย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  แม่เฮ้ย เกาะแหกทุกคน มันเอ้ยมันเอ้ยอย่าขวางอย่าขวาง เออพี่เดินบอกพี่ไป craft หอกมานะ damage สองร้อยแปดสิบสี่นะ ใช้เหล็กประมาณ หกร้อยเกือบเจ็ดร้อยอะ หลอมอยู่นานอยู่ เพราะไม่มีตัวไหนไปขนเหล็กไง พี่เอาหมาไปขนนะได้ทีละร้อยกว่าก้อนเอง โคตรน้อยอะ อยากได้สามเขาสักตัว โอเคดื่มน้ำก่อน ดื่มน้ำเสร็จก็กินไข่ด้วย เออยาหิวเลือดเราก็มีนี่หว่า โอ้โหเลเวลโคตรเยอะ เลือดสองหมื่นพี่ตีชาติหน้าก็น่าจะไม่ตายมั้ง เลือดมันเยอะเกินนะ นี่ไง นี่นี่กันตักคุบไปก่อนตักคุบไปก่อน เออตักคุบติดซะด้วยนะเออประเด็นมัน คุบติดก็ตายสิครับ มอดจอบเองเป็นรายต่อไปป้าบ เรียบร้อย เองมาอยู่ในเงื้อมือพี่แล้วเรียบร้อยโอเค เพื่อนเองอยู่ไหน อ้อยหนีว่ะโอ้โห กระจอกเกิน อันนี้ นี่นี่นี่จับแล้วจับแล้ว เออเออเอาดิเอาดิ โอเคตายไป โหไม่มีตัวอะไรที่มาสู้อำนาจ Raptor เราได้เลยนะตอนนี้ ถามว่ามันโหดเปล่า Raptor ไม่โหดหรอก <laughs> แต่เออแต่จับไว้ก็ถือว่าดีนะต้นเกมก็ถือว่าช่วยได้อยู่ แต่ถ้าให้แนะนำก็เอาหมาหมาป่าดีกว่าทุกคน แต่เอาเพื่อความเท่นะดูดิมันเท่จะตายไปนะ มันจะตะปบนกได้เปล่ามาลองดูกัน ภาพ ได้ซะด้วยโอ้ยไม่ได้ว่ะ มือตะปบไม่ได้ว่ะนก ถ้าตะปบได้นี่มันเกือบตายนะเมื่อกี้ เฮ้ยตอนนี้ได้อยู่ตอนนี้ได้อยู่ มามามาสเตโกก็ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิ พี่ Raptor นายน้อง อาเจบอ Raptor Raptor อุ้ย เขียวอือเลยนะสีก็ค่อนค่อนข้างจะสวยนะ สำหรับ Raptor ตัวนี้ โอ้ยแถวนี้คอยาวมันเยอะจังวะ นึกว่ามาก่อม็อบ โอ้ ช่วงนี้ก็ประเทศไทยก็ก่อม็อบนะเออ ประท้วงลุงตู่ <laughs> เฮ้ยไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูด เดี๋ยวช่องก็เป็นอีกไอ้หน่อยบ้าเลย ไปดีกว่า ลุงอิทธิพลสูงนะ เราอย่าไปพูดถึงถึงแกดีกว่า เรากลับบ้านดีกว่าเออ อยู่ยากนะประเทศไทย มา มามากลับบ้านดีกว่า หางูดีกว่า นี่ไงโอ้ยเยอะด้วยโอ้งูงูงูตะปบได้เปล่า อ๋อตะปบตัวผิดไอ้บ้าเอ้ย งูมานี่งู ป้าบ ตะปบไม่ได้นะทุกคน เอาดิพี่สู้นะงูอ่ะ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ ไหนเพื่อนเองเพื่อนเองอยู่ไหนตัวแดงแดงเลย ไอ้แดงไอ้แดง นี่นี่นี่เอาหมดเอาหมดจังหวะนี้กบก็มาดิออกไปได้วันตัวอะไรอยู่แล้วโอ้โหชุลมุนมากตอนนี้ ตายตายตายไปตายไป โอ้ยกบลุมกบลุม โอเคพี่งูตายไป เดี๋ยวพี่กบพี่กบ โอ้โหตายไปอีกหนึ่ง โอ้ยโอ้ยด้านหลังนี้เสียงตัวอะไรคำรามทีเล็กหรือเปล่า นี่ไงชัดเจนเลย ทีเล็กสุ่มมาเกิดด้านหลังพี่เฉย ทีเล็กก็บวกอ๋อดิ บวกหมดจังหวะนี้เวลมันน้อยนะ เอาดิเอาดิเอาดิ เอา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 ไปไหนไปไหนมาโดนมาเดินติดพี่ทำไม เอาเอามีเหวอมีเหวอทีเล็กมีเหวอ โอเคทีเล็กตายพี่ไปแล้ว สบายใจแล้วได้ค่าทีเล็กแล้ว อุ๊บ กระโดดอุ๊บกระโดดอุ๊บ เวลมันขึ้นจ้ามากนะทุกคน ดี stamina ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย Raptor ก็ไม่ค่อยโหดนะสำหรับผมนะผมไม่ชอบเลยนะสำหรับ Raptor นะ มันเป็นตัวที่อ่อนมากนะสำหรับพี่นะแต่มันเท่เฉยๆนะพี่ชอบตอนที่มันเท่นะแต่ถ้าให้จับเอาจริงๆอะพี่ไม่เอาหรอก แต่มันเท่ไงทุกคนอ้าวเฮ้ยสวยแล้วไอ้พวกนกนี่มันมาไล่ฆ่าพี่แล้ว พี่ต้องตายแน่นอนทุกคน โอ้ยมีงูด้วยโอ้โหเยอะมากแถวนี้ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผม เออสั้นๆนะครับวันนี้ก็สำหรับจับ Raptor มันไม่มีอะไรให้เล่นเยอะแยะนะสำหรับ Raptor นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย